กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ่อกับซ่องสะนีป่าเด้อ บรรยากาศยามบ่ายบ่ายพี่น้องเอ้ยบ่ายแห้งเลยแม่นสิค่ำแล้วบ่เมื่อนี่ มื้อนี้เฮามาเฮามาหยัง อยู่อุปกรณ์ก่อสร้างนี่เฮามาหยังน้อ น้อง คือว่าเฮามาเป็นสะพานบุญ ให้เอื้อยและเวียงเนาะเพิ่นอยู่ประเทศนอกพุ่นแหละ เพิ่นว่าเพิ่นฝากเงินมาน่ะจำนวน <coughs> หมื่นหนึ่งแล้วก็ หมื่นหนึ่งในน้ำลังเนาะเพิ่นฝากมาหมื่นหนึ่งในน้ำลังค่ะฮักขายยังกับเหลือหมื่นหนึ่งในน้ำลังและอีกอัน อีกปูนเศร้าสอบนั้นรุ่นก่อนเนาะอีกปูนเศร้าสอบนั่น และเมื่อนี้เฮาสิมา มาเคลียร์มาจ่ายเงินแล้ว สิมาซื้อของให้เอื้อยอุ้ยพี่น้องเอ้ยแต่ว่า เอื้อยบุเอื้อยอุ้ยกับบ่าวตายกับแก่มาแล้วก็น้องบิว แต่เพิ่นก็ยังบ่ฮู้ดอกเฮาก็เลยมาถามเพิ่นจักหน่อยซื้อของแล้วอิหยังแล้วเนาะอุปกรณ์ก่อสร้างเฮือนเพิ่นนั่นแหละเพิ่นว่าสิปลูกเดือนสี่เนาะซื้อหยังให้เรียบร้อยแล้วเฮาจังสิถามความรู้สึกของเพิ่นพี่น้องจังสิให้เพิ่นอวยพร ผู้ใหญ่ใจดี นี่กำลังมาซื้อพี่น้อง
ไอ้ปอกสิบห้าเซน ปูนเขียวสิบห้าสอบ
บ่ตายแล้วผู้ฮู้จัก
ปูนแดงห้าสอบ
ลงไหน
แล้วก็เหมือนแบบนั้นก็ได้
เออเอาปูนเขียวซาวแล้วก็ปูนแดงนำ
ปูน บอกปูนเขียวเช้า
จดแล้วแหละจดเป็นบินเลย <coughs> เอ้ยอุ้ย
ตอนนี้กำลังมาจัดการเรื่อง
เรื่องของเอ้ยอุ้ยมาเป็นสะพานบุญเนาะคันเฮาบ่มาเฮ็ดอันนี้เอ้ยอุ้ยแล้วก็บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง แม่
โอ้ย
แม่นแหละ
เล็บกันทนายเล็บ
ถ้าสี่เซนนี่พ่อบ่เคยเล็กนี่
เล็กปอก
เล็กปอกซาวสี่เซน แล้วก็เล็กอิหยังก็
โล
ฮะ
โล
เล็กซีโร่ <laughs> ลูกสาวก็ได้
บ่าวจะ
อ๋อตายแล้วสั่ง
ผูกปูนให้อีก ปูนหนึ่ง แม่นแหละ
อันนี้เขาจะเอาเหล็กไปเทคาน ตาโอ้อันนี้เออเอออันนี้เทคาน
เพิ่งก่อเข้ามาเลยเนาะนี่เนาะ
อืมอืมอืมน้องบ่จัก น้องก็เลยชวนบ่าวจ่ายมานี่แหละ <coughs>
รถเด้อ กู้แปดโลหนึ่ง
เล็กตะปูเฮาก็สั่ง เล็กตะปู
ลวดสองโป้
ลวดเออบ่าวตายสั่ง
ได้ละ
เพิ่นเอารถมาบรรจุสิไปส่งนะพี่น้อง
ตอนนี้เพิ่นลูกน้องเพิ่นเนาะพี่น้องพนักงานอะไรเนาะ เพิ่นกำลังอัน เอาปูนเอาหยังขึ้นท้ายรถเนาะพี่น้องแล้วก็เหล็กที่เขาสั่งเนาะเพิ่นกำลังเตรียมการเลยอย่างไวทันใจเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็น ห้างอุปกรณ์ก่อสร้างมีทุกชนิดเลยพี่น้องเอ้ย เอออุ้ยกับน้องบิวก็มานำ มาสั่งของ ได้หินทรายน่ะอยู่ต่างหากเนาะ อยู่อีกบอน
ปูน
ตอนนี้เพิ่นกำลังเบิ่งแล้วก็รวมเงินพี่น้องเอ้ย บ่ได้แม่นน้อยๆได้นี่ พี่น้องอุปกรณ์เพิ่นเอาขึ้นรถเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังสิไปส่งเนาะตอนนี้เนาะ ปูนมีอยู่เศร้าหาสอบพี่น้องเอ้ยหรือว่ายี่สิบห้าสอบเนาะ ตอนนี้ชะนีป่ากับบ่าวตายกำลังเข้าไปจ่ายเงินพี่น้องเอ้ยเบิดเท่าใดน่ะคอยเบิ่งทีหลังเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็สิเสียงดังไปแน่เพราะว่าเพิ่นลื้อเหล็กพี่น้องเอ้ย นี่ บรรยากาศข้างนอกก็สิแดดแห้งหลายพี่น้องเอ้ย แดดแดด ตอนนี้กำลังสิจ่ายเงินตอนนี้ เบิดเท่าไหร่
เก้าพันปลาย
ป้า เงินหมื่นหนึ่งเมื่อเช้านี้ เกือบปลิวหมดเลย
หมื่นหนึ่ง ไปเลยจ้า
ถ้าเบิ่งต้นทอนพี่น้องเอ้ย อันนี้คือสั่งหินสั่งทรายแล้ว
สั่งหินสั่งทรายสั่งเหล็กสั่งเหล็กตะปูสั่ง
สั่งอุปกรณ์นั่นแหละเนาะคือว่าครบ บ่ได้แต่อันยังก็ดินที่ว่าสิค้นเข้าเข้าเฮือนบ่
ได้หินก็ได้
เออ โดย
ได้คือกัน เงิน
เงินที่เหลือพี่น้อง
มันคอยไปสั่งพระไม่เฮียคือเจ้าเด้
เหลือเท่าไดเฮ้ย
เดือนหนึ่ง
มันท้าขึ้นรถขมือนเนี่ยมีกกม่วงใหญ่ๆ
เหลือสามแสนกับสี่สิบพันกีบ
บ่ฮอดพันซ้ำ
เงินหมื่นหนึ่ง
ม่วงใหญ่เด้
<laughs> เหลือเก้าร้อยปลายพี่น้องเอ้ย <laughs> โดย
เงินหมื่นหนึ่ง
เกือบมาจ่ายเพิ่นเบิดหมื่น <laughs> ปะอันนี้เกือบหมื่นหนึ่งเด้อนี่พี่น้องแต่แต่ว่าหินทรายเดี๋ยวเพิ่นสิไปส่งทีหลังเนาะ
เพราะว่า เล็กตะปูเฮาก็ได้ได้เล็กตะปูเฮาก็เอา
จ่ายเผื่อหินทรายเลย
แมนเพื่อหินทรายนำอะไรหินทรายน่ะสิเพิ่นสิไปส่งทีหลัง
ดินทรายน่ะได้อยู่จังไหนวิทย์วิทย์อันนี้ก็จะสิไปส่งทีหลัง
แมนแมนแมน
เอาจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วแหละ
จีน
แมนแมนแมน
จ่ายเงินไปเรียบร้อยแล้ว
แมน ก็คือว่าเดือนสามบ้านเฮาบัดบ่มีผู้ใด
บัดนี้เขาก็จะไปสั่งสั่งดินดินเขาเฮือนให้เอื้อยอีก
ปลูกเนาะ อืม
หมื่นหนึ่งกับเบิดไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวไปสั่งดินต่อ
แมน <laughs>
หลังจากซื้อเล็กซื้อหยังแล้ว เขากำลังจะเอามาส่งพี่น้อง ตอนนี้เอ้ยอุ้ยก็มานั่งอยู่ เอ้ยอุ้ยเป็นอะไร
รอ รอเมื่อพี่น้องเอ้ย
ดีใจอยู่บ่น้องไปสั่งอัน
ใจหั้นแหละ
สั่งดินให้สี่โหลดนะฮะ
ได้ดินเพิ่มอีกสี่รถ
ได้ดินเพิ่มอีกสี่โหลด
สี่รถก็ราคาอยู่อันนับพี่น้องเอ้ย
แพงในดินก็ได้
ราคากะโหลดละห้าร้อยบาทพี่น้องเอ้ย
เออรถหาร้อยบาทเขาบรูดเลยนะ
นั่นแหละ
เขาว่าน้ำมันก็แพงเขาว่า
แม่แล้วดินมันก็ใกล้เขาอ่ะ
ดินมันก็ไกลเขาว่า
ก็เลยว่าเออ
รถต่อยังก็บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย
เขาว่าได้ซ้ำนี่ราคาสุดๆ
แม่นบ่ได้เลยมีแต่ราคาแพงขึ้น สิซ้ำเก่าเนี่ยบ่มีเลยเนาะ
แม่นแหละตอนน่ะ
เห็นบ่ปูนโตโตมาซื้อแต่ว่าอันเคี้ยวน่ะสามห้า
แม่
บ่ได้บ่ได้ฮอดสามห้าได้บาดนี้ขึ้นไปอีก
สามเจ็ด
สามเจ็ดบ่รุดเลยว่าซั่นโอ้ย อีหยังมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย พอดีแบบว่า ผู้ใหญ่ใจดีเอื้อยเวียง <coughs> เอื้อยเวียงที่เราเคยซอยเจ้าตลอดนั่นแหละเอื้อยเวียงนะ เดี๋ยวน้องจะให้เบิ่งรูปอยู่ ทางเมืองนอกพอแหละ ซื้อ ซื้อครบหลายอย่างเลยเนาะ
แม่นแหละ
ซื้อหินซื้อทรายซื้อดินซื้อเหล็กเอาให้บ่าวใต้ไล่ดีกว่า
หินทรายเนาะ เหล็ก อะไร
ตะปู
ปูน ดินดินดินบล็อกนี่เพิ่นก็ได้แล้วอันนี้ก็ดินดินโถม
ปูนเฮาก็สะสอบเคี้ยวในเอาซาว
แม่นแหละ
อันนั้นก็เอาหาสอบอย่ามันบ่ได้อย่างอื่นเด้
พอดีก็พอดีเป็นใส่กับตัวอยู่เฮือนเด้พี่น้อง
เป็นสิบหาสอบปูนปูนแดงนะ
แม่นแหละ ว่าเราก็บ่ได้ใช้หยังหลายปูนแดงมีแต่เทคานแล้วก็คันว่าเราอันเฮ็ดขึ้นไปหลายแล้วก็เทพื้น
แม่น แม่น พอดี พอดีเงินก็เงินก็พอดีหมื่นหมื่นสาม
เป็นเงินก็พอดีหมื่นสามพันบาท
หมื่นสามพันบาท
หนึ่งหมื่นสามพันบาท รวมรวมกันแล้วพี่น้องเอ้ย
รวมๆกันแล้วก็ถือว่าเหลือแบบบ่พอนะจักมันเหลือแบบใดเหลือแบบบ่พอพี่น้องแต่เฮาก็ขอขอบคุณเนาะ
นี่แหละ
ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆ
ขอบพระคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆที่ว่าเมตตาอุ้ย
แม่นเอ้ยเมตตาเอ้ยอุ้ย
ช่วยเหลืออุ้ยมาพี่น้องเอ้ยก็ขอให้เพิ่นมันมาเฮงๆรวยๆแหละ
แม่น
ตลอดปีพี่น้องเอ้ยหาหยังทำหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆเด้อเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านพู้นแหละ
สาธุ
เจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีแหละ
เอาเอ้ยอุ้ยอวยพรเพิ่นดู
ขอให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเพิ่นเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านเด้อที่เพิ่นเบิ่งที่เพิ่นให้มาก็ดีเพิ่นเมตตามาก็เพิ่นเมตตาอุ้ยที่บ่มีบ่อนอยู่บ่อนอาศัยก็ดี
เมตตาอุ้ยแหละ
ขอให้เพิ่นขอให้เพิ่นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ขอให้ มีแต่ความสุขกายสบายใจสุขภาพแข็งแรงมั่นยืนมั่น
โอ้ยเอ้ยอุ้ยบ่แม่นสั้นแล้วบ่น่ะ <laughs> คันเอาเงินให้เอ้ยอุ้ยก็จักเราสิซื้อแนวใดพี่น้องเอ้ยเอ้ยอุ้ยน่ะ
แม่นแล้ว
ก็ไอ้ด่างน่ะก็พอสำคัญนะผัวกับเมียน่ะพอสำคัญผัวกับเมียน่ะคันเฮาบ่เฮ็ดจัดการให้มื้อนี้น่ะแบบว่าขาดอิหยังเพิ่มเติมเฮาจังสิได้ฮู้ตอนปลุกขึ้นนะเอื้อยเนาะแม่นว่าสังกะสีแนวมุงเฮาก็มีแล้วแต่ว่าข้าวตรงอิหยังได้ซะ
บ่เป็นแหละ
เฮาสิไปเฮ็ดให้
โอ้บ่าวตายสิไปเฮ็ดมาให้
เราตายสิไป ปาดให้อยู่
เออแปลว่าบ่าวตายก็เมื่อบ้านนาการก็เมื่อบ้านป่าก็คันบ่อันนั้นก็บ่เมื่อเมื่อก็ได้แล้วแต่หรือไปเฮ็ดไม้ให้เอ้ยอุ้ยต่อหรือว่าแนวใดบ่าวตายแล้วก็เวียกงานแล้วก็หลายพี่น้องเอ้ย
เฮาก็อยากก่อนอื่นเฮาก็สิเฮ็ดอันขึ้นโครงหลังคาเรือนเราก่อน
เพิ่นก็อยากเฮ็ดของเพิ่นแหน่
โอ้แม่นเฮ็ดเรือนเรานำแม่นเราหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ
แล้วเราก็สิแล้วเราก็สิเราจั่งสิไปเฮ็ดใหม่
อื มอืมๆ
พอดีกับพ่อน้องเดือนมา
ไปไป เมื่อเมื่อเบิ่งอันที่ว่าเขาเอามาส่งฮอดไสแหละปะเฮาก็เมื่อมาแล้วพี่น้องนี่หินทรายเพิ่นก็เขาเจ้าก็เอามาส่งแล้วนี่พี่น้องอ่าปูนนี่จำนวนสามสิบปลายสอบสามสิบห้าสอบอันนี้เลขของเอ้ยอุ้ย
คือพ่อเนาะเททานเนาะ
พ่ออยู่ดอก
เออแล้วไหลไป
ไอ้ด่างบ่อยู่อยู่แต่เมียเพิ่นพี่น้อง <coughs>
สร้างด่างบ่อยู่ เออเพิ่นง่ายที่ไทยเพิ่นมาพี่เลยเนาะ
อืมฝนตก
น้ำจนหกเมื่อน่ะฝนตก
ของเก่านะดีที่สุด
ที่อ้อมหมดเรือนเลยดิ
ของก็ได้มาครบแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ยเอ้ยน้องก็ขอให้เอ้ยได้บุญหลายๆเด้อน้องเป็นสะพานบุญให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้เอ้ยอยู่ดีมีแฮงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเอ้ยเอ้ย ลมโพลมไซ พอแหละ เหตุการณ์เหตุงานก็ขอให้งานการราบรื่นดีเด้อเอ้ยเด้อเงินนองเงินไหลนองทองไหลโฮมเจ้าเด้อเด้อที่จะสอยคนทุกข์คนยากนะ เอาบุญนำกันเอ้ยคลิปนี้น้องก็จะขอลาคลิปเลยเนาะ เอ้ยอุ้ยมายืนอยู่พี่ด้วยค่ะ
มีแต่แม่เพิ่นอยู่
<coughs> นี่พี่น้อง คลิปนี้ก็จะขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องชะนีป่าเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง กล่าวคำว่าสบายด
สบายดีี
เอ้ยอุ้ยเป็นไงความรู้สึกเจ้าเดี๋ยวนี้นะ ตื่นเต้นบ่
ใจเลย
ให้มันให้เอ้ยไปซื้อเองเอ้ยสิได้บ่ซ้ำนี่
บ่บ่ได้เนาะ ไปตักแนวซื้อ
<laughs> บ่ได้ บ่จักแนวซื้อว่าซั่นโอ้ย อันผัวกับเมียนะพี่น้องเฮานึกว่าผัวเพิ่นสิก้าวกว่าเมีย เมียกับผัวซ้ำกันพี่น้องเอ้ย <laughs> แบบว่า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 บ่จักหั้นนะพี่น้องจักไปเฮ็ดแนวใดจักสิไปเริ่มต้นแนวใดจักสิไปซื้อแนวใด โอ้เอ้ยอุ้ย
ขอขอบคุณขอบคุณเด้อใหญ่ใจดีที่เมตตาขอให้เพิ่นเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านเด้
เอ้ยอุ้ยจนสิหายเราหายทางในพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
อ
เราเราแบบตื่นตันใจนะแบบพี่น้องเราก็ยังบ่ได้ปานนี้ขนาดนี้นะ
บ่บ่เคยมี
นะบ่เคยแบบว่าขนาดพี่น้องเรายังบ่ได้เคยแบบว่าอยากให้เรามีเฮือนมีซ่านสิซอยเราแบบนี้บ่มี
เคยได้
แต่ว่าผู้ใหญ่ใจดีน่ะ จักเพิ่นเป็นหยังเพิ่นว่าสงสัยเป็นพี่เป็นน้องก็เอ้ยอุ้ยบ่เพิ่นอยากซอยเอ้ยอุ้ยเอ้ยอุ้ยเอ้ย
เพิ่นเมตตาก็สาธุเพิ่น
เพิ่นอยากซอยเจ้าเพิ่นน่ะ
เพิ่นสุขภาพแข็งแรง
อื
เพิ่นเพาะแต่เงินแต่คำเด้อ
ม เราหายทางในพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย น้ำตาเรามันแบบ มันแบบว่าจักสิไหลออกมาแบบนั้นมันแบบเราตื่นตันใจตอนนี้นะพี่น้องเอ้ย
ดีใจจนบ่จักแนวสิว่าโอ้
ไปแหละ โอ้ย สบายดีพี่น้อง